สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ พี่พี่จ๋ากลับมาพบกับช่องปริญดาพระบ้านพระเหมานะคะ พี่ๆนะคะ พบกับพระเครื่องราคาแบ่งปันค่ะพี่พี่จ๋านะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้พี่ๆนะคะ พี่ๆจ๋าสนใจรายการไหนสามารถโทรติดต่อได้ที่เบอร์ 099-3713089 ค่ะพี่ๆหรือว่าสามารถแอด ID Line ได้ที่ kruteaw2533 นะคะ หรือว่าสแกน QR code เข้ามานะคะ ใช้โทรศัพท์สแกน QR code ตามรูปภาพนี้ได้เลยก็สามารถแอดไลน์นะคะ อีกหนึ่งช่องทางเข้ามาพูดคุยสอบถามแบ่งปันพระเครื่องกันได้นะคะ น้องฝากกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะคะ กับช่องปรินาพาบ้านพาเหมาจะได้แจ้งเตือนนะคะ เวลาลงคลิปใหม่ๆค่ะพี่ๆเข้ามาอุดหนุนนะคะเมตตาสอบถามกันได้เลยนะคะพี่ๆจ๋าน้องยินดีให้บริการนะคะ น้องยินดีให้บริการค่ะพี่ๆจ๋าเดี๋ยวหนูได้มา1ชุดค่ะพี่ราคาแบ่งปันเหมือนเดิมนะคะ ราคาแบ่งปันเหมือนเดิมค่ะพี่ชอบถูกใจรายการไหนถามได้เลยนะคะ ชอบถูกใจรายการไหนถามได้เลยเดี๋ยวขออนุญาตไปกันที่รายการแรกนะคะ รายการแรกจะเป็นเหรียญหล่อนะคะ หลวงพ่อทาองค์นี้สวยมากค่ะพี่องค์นี้ได้เหมาบ้านมาแบบพิมพ์ชัดลึกมากๆพี่ๆจ๋าเดี๋ยวให้ดูบริเวณด้านหน้านะคะหล่อหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกพี่ๆพิมพ์ลึกสวยนะคะนะเป็นเหรียญหล่อสวยๆด้านหลังมียันอักขระแบบนี้นะคะพี่ๆน้องให้ในราคาแบ่งปันเลยนะคะพี่ๆจ๋าขอในราคาเป็นรายการที่1นะคะขอในราคา300บาทนะคะขอในราคา300บาทเป็นรายการที่1ค่ะไปกันต่อเลยนะคะเหมาราคาแบ่งปันนะคะเมตตาอุดหนุนน้องได้นะคะพี่ๆจ๋านะคะสวยๆนะคะประมาณ30รายการนะคะพี่ๆรายการต่อไปโอ้โหองค์นี้เก่ามากนะคะบ้านชุดนี้เก่ามากค่ะพี่จ๋านะคะท่านจะเป็นเหรียญหล่อใบพุทราหลวงพ่อเงินค่ะพี่ๆพิมพ์ลึกสวยนะคะนะพิมพ์ลึกใบหน้าชัดค่ะพี่จ๋านะคะเจ้าของเดิมเขาไปเลี่ยมเก่ามาแต่ว่ายังพอลงกล้องพอมองให้พี่ๆมองเห็นได้นะคะด้านหลังก็จะเป็นยันอักขระค่ะพี่เลี่ยมเก่าๆสวยๆเลยนะคะพี่จ๋ารายการที่2นะคะใบพุทราหลวงพ่อเงินค่ะพี่นะคะน้องขอในราคาเปิดละกันพี่ๆ300บาทนะคะขออนุญาตเปิดในราคา300บาทเป็นรายการที่2ค่ะ นะคะเป็นรายการที่2แล้วก็ รายการที่3นะคะไปกันต่อรายการที่3สนใจรายการไหนอย่าลืมทักอย่าลืมทายอย่าลืมโทรเข้ามาได้นะคะน้องยินดีให้บริการตามช่องทางนะคะต้นคลิปเลยค่ะพี่ๆจ๋า รายการนี้เป็นรายการที่3นะคะเป็นสายพระเนื้อชินเก่าๆพิมพ์สวยพิมพ์ชัดแบบนี้เลยค่ะพี่นะคะมีคราบสนิมคราบเก่าแบบนี้เลยเป็นเลี่ยมโอ้ยกราบขออภัยนะคะเป็นเลี่ยมโบราณนะคะเป็นเลี่ยมโบราณเลี่ยมกระเช้าแบบนี้เลยค่ะพี่ๆจ๋านะคะพี่ๆ FC ท่านไหนสนใจนะคะน้องเปให้เลยในราคาเอา200บาทพอนะคะขอ200บาทเป็นรายการที่3นะคะเป็นรายการที่3ค่ะพี่ๆจ๋า ไปกันต่อที่รายการที่4โอ้โหองค์นี้เป็นพระนางพญาเป็นพระพิษณุโลกนะคะมีเม็ดแร่ด้วยนะคะเป็นตลับลงยาสวยๆพิมพ์ลึกเนื้อดินองค์นี้สวยเก่ามากค่ะพี่ นี่คือบริเวณด้านหลัง นะคะด้านหลังก็จะมีเม็ดแร่ด้วยค่ะพี่จ๋าเนื้อดินองค์นี้เก่ามากพิมพ์ลึกสวย นะคะพี่ FC ท่านไหนสนใจน้องขอในราคา300บาทค่ะพี่ๆจ๋านะคะแม่ค้าขอในราคา300บาทเป็นรายการที่4ค่ะ นะคะเป็นรายการที่4ค่ะ ไปกันต่อนะคะไปกันต่อที่รายการที่5นะคะรายการที่5ขออนุญาตเป็นพระเนื้อดินอีกสักหนึ่งรายการหนูไม่แน่ใจว่าท่านคือขุนแผนบ้านกลางหรือเปล่าคะพี่แต่องค์นี้มีเสน่ห์นะองค์นี้แบบจะสไตล์เน้นเนื้อเก่าๆค่ะพี่มีเม็ดแร่ด้วยนะคะท่านมีเม็ดแร่แล้วก็เนื้อเก่าพิมพ์ลึกสวยค่ะ นะคะสวยแบบเก่าๆค่ะพี่ๆองค์นี้น้องเปให้เหมือนกันนะคะให้เลยในราคา200บาทเป็นรายการที่5ค่ะ นะคะแบ่งปันในราคา200บาทขุนแผนหนูมองว่าเป็นบ้านกลาง นะคะองค์นี้เนื้อจะเก่ามากค่ะพี่แต่พิมพ์ลึกนะคะนะแต่พิมพ์ชัดลึกค่ะพี่จ๋าในราคา200บาทเป็นรายการที่5ค่ะ เป็นรายการที่5ไปกันต่อที่เปิดเป็นพระสมเด็จบ้างโอ้โหองค์นี้หนูไม่แน่ใจพิมพ์นะพี่จ๋าแต่ว่าไม่ทราบพิมพ์นะแต่ว่าโอ้โห แต่เนื้อหามวลสารพิมพ์ลึกสวยค่ะพี่เดี๋ยวจะพยายามไปให้ช้าๆนะคะพี่จ๋าเนื้อหามวลสารพิมพ์ลึกสวยมากองค์นี้เป็นพระสมเด็จเลี่ยมเก่าๆเลยค่ะพี่นะคะเลี่ยมไว้เก่ามากแต่ให้ดูเนื้อหามวลสารก่อนพี่จ๋า นะคะพี่ FC ท่านไหนสนใจนะคะรายการนี้พระสมเด็จเนื้อเก่าๆเลี่ยมเก่าๆเลี่ยมเก่าๆเนื้อหามวลสารพิมพ์ลึกสวยมาก นะคะเป็นรายการที่6ค่ะพี่ๆขออนุญาตเปิดเป็นรายการที่6ขอในราคา300บาท นะคะขออนุญาตเปิดในราคา300บาทเป็นรายการที่6ค่ะ นะคะเป็นรายการที่6ไปกันต่อรายการที่7โอ้โหรูปหล่อสายบางคลานนะคะองค์นี้จะเป็นออกเนื้อเงินสวยมากได้ดูเส้นจีวรก่อนพี่ดูเหมือนมีคราบน้ำทองด้วยพี่ นะคะหนูมองว่าเป็นพิมพ์นิยมนะคะพี่จ๋าโอ้โหองค์นี้พี่ดูเส้นจีวรดูเนื้อเหมือนมีคราบน้ำทองออกเนื้อเงินนะคะน่าจะเป็นตลับเงินเก่าโบราณนะคะพี่เป็นตลับปิดหลังด้วย นะคะเป็นตลับปิดหลังด้วยค่ะพี่ FC จ๋าน้องเปให้เลยเอา400 บาทพอนะคะหนูขอ400 บาทได้ไหมจ๊ะ สวยมากองค์นี้รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมบางคลานขอราคา400 บาทเป็นรายการที่7ค่ะ นะคะเป็นรายการที่7ไปกันต่อเลยค่ะพี่ FC จ๋ารายการที่8โอ้โหองค์นี้เหรียญหนูไม่แน่ใจเรียกว่าเหรียญกะไหล่ทองหรือเปล่า นะคะท่านมีชื่อว่าท่านอาจารย์เอี่ยม นะคะท่านอาจารย์เอี่ยมเหรียญกะไหล่ทองโอ้โหเหรียญคมชัดมากๆพี่ๆดูเส้นจีวร ตัวหนังสือ ใบหน้า นะคะ เจ้าอาวาสวัดสะพานสูงองค์เก่าค่ะพี่ๆ นะคะยันอักขระด้านหลังเก่ามากค่ะพี่หนูได้เหมามานะดูคราบเก่ายังติดอยู่เลย นะคะพี่ FC ท่านไหนสนใจนะคะรายการนี้ท่านอาจารย์เอี่ยมค่ะพี่เปิดเป็นรายการที่8ขอเปิดในราคา600 บาทนะคะขออนุญาตเปิดในราคา600 บาทค่ะพี่จ๋า นะคะแล้วก็ไปกันต่อที่รายการที่9เปิดเป็นหลวงพ่อวัดบ้านแหลม แต่น้องไม่แน่ใจ ชื่อจังหวัดนะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญเก่าๆค่ะพี่แต่เหรียญคมชัดสวยออกเนื้อเงินนะพี่จ๋านะคะองค์นี้เลี่ยมตลับจิวเวลรี่ให้ด้วยนะคะโอ้โหเหรียญสวยนะออกเนื้อเงินหลวงพ่อวัดบ้านแหลมค่ะพี่จ๋าพี่ FC ท่านไหนสนใจนะคะดูตัวหนังสือคมชัดนะบริเวณด้านหลัง นะคะหลวงพ่อวัดบ้านแหลม นะคะเลี่ยมตลับจิวเวลรี่ด้วยค่ะพี่ FC ท่านไหนสนใจนะคะสายหลวงพ่อวัดบ้านแหลม เปให้ในราคา400 บาท นะคะขออนุญาตเปิดในราคา400 บาทเป็นรายการที่9ค่ะ นะคะเป็นรายการที่9ไปกันต่อรายการที่10ค่ะพี่เหรียญเนื้ออัปปาก้าหลวงพ่อทวดวัดช้างให้องค์นี้โอ้โห นะคะน้องไม่ทราบปีนะแต่ว่ารู้จักแต่หลวงพ่อทวดพี่ดู ตัวหนังสือคือแบบ เป็นแท่งเลยอะคมชัดมากดูใบหน้าดูอักขระ เป็นเนื้ออัปปาก้านะพี่ๆโอ้โห สายพ่อทวด หลังพระครูวิสัยโสพลวงเล็บทิมค่ะพี่ FC จ๋า พี่ FC ท่านไหนสนใจนะคะน้องเปให้เลยขอเอา600 บาทพอ นะคะขอ600 บาทพี่ดูอักขระ ตัวหนังสือแบบคมชัดลึกเป็นแท่งเลยค่ะพี่ๆเป็นเนื้อปากกานะอันนี้เปให้เหมือนกันน่าจะโอ้โหน่าจะต้องไปกว่านี้นะแต่ว่าแบ่งปันนะคะฝากติดตามได้นะคะพี่ๆนะคะเมตตาน้องได้อุดหนุนน้องได้นะรายการที่10ค่ะพี่ขอ600 บาทจ้ะ ขอ600 บาทไปกันต่อรายการที่11ค่ะ11ขออนุญาตเปิดเป็นหลวงพ่อพระปิตาลักษณ์เก่าๆแห้งๆท่านจะเป็นหลวงปู่เอี่ยมหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงค่ะพี่โอ้โหพิมพ์ตุ๊กตาตลับเงินนะคะถ้าเลี่ยมตลับเงินผสมค่ะพี่ๆจ๋าลักเก่าๆแห้งๆองค์นี้น้องเปให้เลย นะคะ ตามหาเจ้าของให้300 บาทค่ะพี่นี่ ใครได้ไปพี่ๆท่านไหน FC ท่านไหนได้ไปโชคดีเพราะว่าน้องให้ เปให้เลยนะคะ สอบถามได้นะคะสอบถามได้เลยค่ะพี่ๆจ๋าให้300 บาทค่ะพี่เป็นรายการที่11ปิดตาหลวงพ่อปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง ไปกันต่อที่12ค่ะพี่ๆจ๋าขออนุญาตเปิดเป็นหลวงพ่อทวดแต่ว่าองค์นี้ท่านจะเป็นพิมพ์พระรอดนะคะนะเนื้อว่านพิมพ์พระรอดค่ะพี่ๆโอ้โหองค์นี้เนื้อสวยมากเดี๋ยวนะ ค่อนข้างจะสะท้อนแสงไฟหน่อยเป็นน่าจะเป็นสบู่เลือดอะ หนูไม่แน่ใจนะแต่ว่าท่านเป็นเนื้อว่านใบหน้าชัดสวยมีไข่ขาวๆด้วยพี่ นะคะ ไม่เคยเห็นเลยเป็นพิมพ์พระรอดด้วยค่ะพี่เป็นพิมพ์พระรอด เนื้อไข่ขาวๆเนื้อว่านองค์นี้สวยมากๆพี่ๆจ๋า นะคะพี่ๆ FC ท่านไหนสนใจนะน้องขอในราคา ขอ400 บาทค่ะพี่ นะคะขอ400 บาทเผื่อพี่ๆ FC ท่านไหนชอบถูกใจนะเป็นพิมพ์พระรอดเป็นเนื้อว่านเหมือนสบู่เลือดพี่ๆจ๋าขอ400 บาท นะคะแล้วก็ ไปกันต่อค่ะพี่ๆจ๋า นะคะไปกันต่อที่ หลวงพ่อกลั่น โอ้โหองค์นี้เป็นเหรียญกะไหล่ทอง นะคะเป็นเหรียญกะไหล่ทอง เสมาหลวงพ่อกลั่นวัดพญาตค่ะพี่ๆจ๋า นะเหรียญสวยมากๆพี่ๆดูตัวหนังสือเป็นเหรียญที่ระลึก ในการปฏิสังขรณ์อุโบสถ อักขระตัวหนังสือนี่คมชัดมากๆพี่ๆนะคะเจ้าของเดิมเขาไปเลี่ยมเก็บไว้ นะคะพี่ๆ FC จ๋าเสมาหลวงพ่อกันวัดพระญาติกะไหล่ทององค์นี้เหรียญ สวยมากๆพี่ๆได้บ้านมาเลยนะคะ ขออนุญาตเปิดละกันพี่ขออนุญาตขอ600บาทนะคะขอ600บาทเป็นรายการที่13ค่ะ นะคะเป็นรายการที่13ไปกันต่อ14ค่ะพี่ๆ14ขออนุญาตเปิดเป็นพระสมเด็จหนูมองว่าเป็นเกศทะลุซุ้มไหมพี่ๆจ๋า นะคะเลี่ยมตลับเงินค่ะพี่จ๋า เนื้อหามวลสารพิมพ์ลึกสวยองค์นี้พิมพ์ลึกเก่ามีคราบเก่าด้วย นะคะเดี๋ยวให้ดูพิมพ์ลึกมากพี่ๆนะคะเนื้อหามวลสารสวยๆเก่าๆเลย นะคะมองว่าเป็นเกศทะลุซุ้มนะนี่คือบริเวณด้านหลังค่ะพี่พี่ FC จ๋า นะคะพี่พี่ FC ท่านไหนสายพระสมเด็จเป็นรายการที่14ค่ะพี่ๆขออนุญาตเปิดในราคา400บาทนะคะขออนุญาตเปิดในราคา400บาทชอบถูกใจรายการไหนนะคะอย่าลืมโทรเข้ามาแอดไลน์สอบถามก็ได้ค่ะพี่โทรเข้ามาได้เลยน้องยินดีให้บริการนะคะพี่ๆจ๋าขอ400บาทไปกันต่อพระสมเด็จหนูมองว่าเป็นพิมพ์คะแนนองค์ไม่เล็กมากแต่ว่าท่านไหนแบบสายพระสมเด็จเก่าๆพี่มีเสน่ห์นะ คะพิมพ์ลึกสวยค่ะพี่พิมพ์ลึกสวยเก่า เขาเรียกว่าอะไรนะสมเด็จพิมพ์คะแนนนะหนูยังไม่แน่ใจนะ ว่าจะหาข้อมูลเพิ่มเติม นะคะแต่ว่าสวยเก่าค่ะพี่ นะคะ สวยเก่านะพี่จ๋าน่าจะเป็นตลับเงินเก่าโบราณหรือเปล่าเป็นพระสมเด็จเดี๋ยวเทียบให้ดูก่อนนะคะเป็นรายการที่15ค่ะพี่นะคะเป็นรายการที่15เปให้ในราคา400บาท นะคะเปให้ในราคา400บาทเป็นรายการที่15ค่ะ ไปกันต่อรายการที่16ค่ะพี่หลวงพ่อโสธรนะคะ โสธรวรารามวรวิหารโอ้สวยสวยลงยา น้ำเงินได้กล่องมาเดิมๆเลย นะคะพี่ๆ FC ท่านไหนสายหลวงพ่อโสธร ลงยาน้ำเงินตลับสีทองแบบนี้นะคะพี่ๆจ๋าเป็นสายจังหวัดฉะเชิงเทราปี 2509 นะคะสวยงดงามมากค่ะพี่ เหรียญลงยาพร้อมกล่องเดิมๆสวยๆแบบนี้เปให้เลยนะคะเป็นรายการที่16ค่ะ ขออนุญาตเปิดเป็นรายการที่16เหรียญหลวงพ่อโสธรขอ400บาท นะคะแม่ค้าขอ400บาท ไปกันต่อค่ะพี่จ๋าขออนุญาตเปิดเป็นหลวงพ่อปู่หมุนละกันพี่เป็น รุ่นเสาห้า โอ้โหเป็นเหรียญลักษณะกลมๆมีกระหนกด้วยแล้วก็ท่านมีโค้ด บริเวณตรงสังคติเป็นเหรียญหลวงพ่อปู่หมุน มีกระหนกด้านข้างแบบนี้โอ้โหพี่ดูในตาดูเส้นจีวรออกเนื้อปากกาเลยพี่ๆคมชัดมากๆเดี๋ยวให้ชมบริเวณด้านหลังค่ะพี่ๆ FC จ๋า นะคะแล้วก็บริเวณด้านหลังมีคำว่ารวย PPFC ท่านไหนได้ไปรวยสมชื่อนะคะพี่ๆเป็นเหรียญเสาห้าเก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 ้ากี่ตัว95ตัว สวยมากๆค่ะพี่ขอ400บาทละกัน นะขออนุญาตเปิด ในราคา400บาทชอบถูกใจรายการไหนอย่าลืมทักอย่าลืมทายโทรเข้ามาได้เลยช่องทางการติดต่อของน้องยังคงเหมือนเดิมค่ะพี่ๆจ๋า <laughs> ยังคงเหมือนเดิมนะพี่ๆไปกันต่อที่รายการ17ไปแล้ว18ค่ะพี่จ๋าโอ้โหองค์นี้ได้ สายพระบ้านมาพระบ้านพระเหมาหล่อจอบเล็กโอ้โหพี่ดูแบบ พิมพ์อะเส้นจีวรชัดลึกมากค่ะพี่นะคะจะรอจอบเล็กบางคลานหลวงพ่อเงินค่ะพี่จ๋าหลังมีรอยตะไบนะรอยแต่งตะไบเลี่ยมเก่าๆพิมพ์ลึกสวยมากองค์นี้จอบเล็กอะค่อนข้างหายากนะพิมพ์ลึกๆแบบนี้ค่ะพี่นะคะเลี่ยมเก่าด้วยน้องขออนุญาตขอในราคาเอา400บาทค่ะ นะคะขอในราคา400บาทค่ะพี่จอบเล็กหลวงพ่อเงินบางคลานจังหวัดพิจิตรรายการที่18ค่ะ นะคะ18แล้วก็19เป็นสายเครื่องรางนะคะขออนุญาตเปิดสายเครื่องรางจะเป็นแพะ หนูตีว่ามองเป็นแพะเขาควายหลวงพ่ออ่ำนะพี่แต่ว่าท่านมีรอยจานด้วยนะคะองค์ใหญ่อยู่นะพี่จ๋านะคะท่านมีรอยจานด้วยแพะองค์นี้นะคะพร้อมตลับใส่เก็บไว้นะคะอย่างดีเลยค่ะพี่จ๋านะคะแพะหลวงพ่ออ่ำองค์นี้ใส่เครื่องรางนะพี่ๆ FC ท่านไหนสนใจนะคะนะน้องขอในราคาเอา400บาทพอนะคะขอแบ่งปันในราคา400บาทเป็นรายการที่19ค่ะ นะคะเป็นรายการที่19ค่ะ PPFC จ๋าไปกันต่อที่20เลยขออนุญาตเปิดเป็นเหรียญพระครูรุ่ง นะคะองค์นี้จะเป็นพระครูรุ่งวัดท่ากระบือเหรียญกะไหลทองโอ้โห กะไหลทองใบหน้าเส้นจีวรคือตัวหนังสือคือคมชัดมากค่ะพี่แต่ว่าเขาเลี่ยมมาแบบเก่าๆอ่ะพี่ๆอาจจะแบบมันฝ้านี่คือไม่ได้เกี่ยวกับตัวเหรียญนะพี่จ๋านะคะเป็นที่เลี่ยมนะแต่ว่าเหรียญท่านแบบอักขระตัวหนังสือคมชัดมากๆค่ะพี่ นะคะขอ พี่ๆเมตตานะคะน้องขอในราคา600บาทพระครูรุ่งวัดท่ากระบือเหรียญกระไหลทององค์นี้เหรียญคมชัดสวยมากๆค่ะพี่เป็นรายการที่20ค่ะ นะขออนุญาตเปิดเป็นรายการที่20ค่ะพี่ๆจ๋าไปกันต่อ21โอ้โหองค์นี้สีทองเหลืองอลามกระไหลทองสวยๆท่านจะเป็นหล่อพระกิ่งเฉลิมพลค่ะพี่นะคะแต่น้องจำสายจังหวัดไม่ได้นะต้องกราบขออภัยนะคะพี่ๆจ๋าไม่ทราบจังหวัดเลยนะคะแต่สวยสวยนะคะกระไหลทองเหลืองอลามเป็นพระกิ่ง ฐานบัวใบหน้าแบบ พิมพ์สวยมากอะพี่หนูน่าจะไม่เคยได้มานะเป็นพระกิ่งเฉลิมพลไม่แน่ใจว่าสายทางภาคใต้หรือเปล่าแต่ว่าสวยงดงามมากๆพี่แล้วก็เลี่ยมตลับทองจิวเวลรี่ไว้ด้วยนะคะพี่ๆจ๋าองค์นี้นะพี่ๆ FC ท่านไหนสนใจนะคะน้องขอในราคาเปิดละกันพี่ชอบถูกใจอย่าลืมติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้นะคะน้องยินดีให้บริการนะพี่จ๋านะพระกิ่งองค์นี้น้องขออนุญาตเปิดในราคาเอา600 บาทละกันพี่ นะคะขออนุญาตเปิดในราคา600 บาทชอบถูกใจโทรสอบถามได้นะคะโทรสอบถามได้เลยเมตตาอุดหนุนน้องได้นะคะพี่ๆจ๋า ไปกันต่อค่ะพี่นะคะไปกันต่อที่เป็นสิงห์ละกันขออนุญาตเป็นสิงห์เจ้าของเดิมบอกมาว่าเป็นเนื้องานะคะเขาให้ฝากมาแบ่งปันนะคะพี่ๆจ๋าองค์ใหญ่มาก นะคะเขาบอกมาว่าเป็นเนื้องาแต่ให้พี่ๆรับชมเป็นสิงห์หลวงพ่อเดิมค่ะพี่นะคะหนูมองว่าเป็นสิงห์สามขวัญนะ นะคะท่านไหนแบบสายเครื่องรางต้องจัดเลยนะคะพี่ๆจ๋าแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันใต้ฐานท่านมีรอยจานโอ้โหองค์ใหญ่น้องแบ่งปันให้เลยในราคานี้เอา700 บาท นะคะขอในราคา700 บาทค่ะพี่นะคะเขาบอกมาว่าเป็นเนื้องาแล้วก็องค์ใหญ่สายหลวงพ่อเดิมหนูมองว่าเป็นสามขวัญนะพี่ๆจ๋า นะคะหนูมองว่าเป็นสามขวัญนะพี่ๆนะคะขอในราคา700 บาทเป็นรายการที่22ค่ะ เปิดเป็นรายการที่22ค่ะพี่ๆแล้วก็23ขออนุญาตเปิดเป็นพระสมเด็จเก่าๆหลวงพ่อกวย นะคะขออนุญาตเปิดเป็นพระสมเด็จหลวงพ่อกวยวัดโคสิตาราม น้องไม่ทราบพิมพ์นะพี่จ๋าแต่ว่าทราบแต่ที่เพราะว่าด้านหลังโอ้โหพี่เนื้อจะแบบฉ่ำเนื้อสวยมากๆองค์นี้นะคะพิมพ์ลึกเพิ่งเคยได้มาเพิ่งเคยเห็นนะพี่จ๋านะคะท่านเป็นสายหลวงพ่อกวยเพราะว่าด้านหลังมียันหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามพี่ๆนะคะเนื้อเก่าเนื้อสวยมากค่ะพี่จ๋านะคะพี่ๆ FC ท่านไหนสนใจนะสมเด็จองค์นี้น้องขอในราคาเปิด400 บาท นะคะขออนุญาตเปิดในราคา400 บาทเป็นรายการที่23ค่ะ นะคะเป็นรายการที่23ไปกันต่อที่24เลยค่ะพี่ๆท่านจะเป็นเหรียญสภาพใช้งานนะคะแต่เหรียญเก่าเหรียญองค์นี้สวยค่ะพี่จ๋าสวยแบบเก่าๆดูอักขระสภาพใช้งานเก่าเก็บเลยค่ะพี่นะคะเมตตาบูชาแบ่งปันพระเครื่องกับน้องได้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อปู่ไข่วัดเชิงเลนค่ะพี่ๆจ๋า นะคะสภาพใช้งานเก่าเก็บเลยนี่คือบริเวณด้านหลัง นะคะนี่คือบริเวณด้านหลังสายปู่ไข่มีไหมจ้าเมตตาอุดหนุนน้องได้สอบถามได้นะคะ ปู่ไข่เป็นรายการที่ 29เดี๋ยวนะ เอ้ยไม่ใช่29 24ค่ะพี่24ขออนุญาตเปิดในราคาขอ500บาทอ่ะขออนุญาตเปิดในราคา500บาทชอบถูกใจนะคะชอบทักทายสอบถามเมตตากันได้เลยนะคะยินดีให้บริการ20 24 24ไปกันต่อ25ค่ะพี่องค์นี้ได้ ติดชุดนี้มาโอ้โหฐานบัวรอบ นะคะฐานบัวรอบ เส้นจีวรใบหน้าชัดลึกสวยพี่จ๋าองค์นี้ นะคะเป็นฐานบัวรอบก้นลายเส้น นะคะรูปหล่อหลวงพ่อทวดค่ะพี่ นะคะเป็นก้นลายเซ็นค่ะพี่จ๋า ได้สายใต้มาหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ค่ะพี่องค์นี้เป็นเขาเรียกอะไรนะฐานบัวรอบก้นลายเซ็นค่ะพี่องค์นี้งดงามสวยนะคะแล้วก็ดูฐานบัวรอบเส้นจีวรใบหน้าชัด พิมพ์สวยมากค่ะพี่ฟอร์มสวยมากๆองค์นี้นะคะ พี่ FC ท่านไหนสนใจนะคะหลวงพ่อทวดก้นลายเซ็นองค์นี้น้องเปิดในราคาขอ600บาท นะคะขอในราคา600บาทเป็นรายการที่20ค่ะ นะคะเป็นรายการที่20ไปกันต่อ21เลยค่ะพี่ๆท่านจะเป็นพระของขวัญนะคะพระปากน้ำหลวงพ่อสด น้องไม่ทราบรุ่นนะพี่จ๋าต้องกราบขออภัยนะแต่ชอบแบบ เนื้อแบบพิมพ์ลึกสวยนะคะเป็นเลี่ยมตลับเก่าๆแบบนี้ด้านหลังมีอักขระชัดลึกค่ะพี่นะเป็นพระลักษณะสี่เหลี่ยมพระของขวัญหลวงพ่อสดปากน้ำหลวงพ่อสดองค์นี้ค่ะพี่ FC จ๋าถ้าไหนสนใจนะคะเมตตาอุดหนุนน้องได้น้องขอในราคาเอา เปิด400บาทละกันนะคะขออนุญาตขอ400บาทเป็นรายการที่26ค่ะ นะคะ26ไปกันต่อ27เหรียญหล่อเหรียญหล่อเก่าๆนะคะเหรียญหล่อเก่าๆค่ะพี่ๆโอ้โหสวยสวยน้องไม่แน่ใจเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อโสธรหรือเปล่านะคะพี่ๆโอ้เลี่ยมเก็บไว้อย่างดีเลย เลี่ยมหนามากค่ะพี่เลี่ยมเก่าเลี่ยมหนามากพิมพ์ชัดลึกสวยนะ พิมพ์ชัดลึกสวยนะคะพี่ๆจ๋า เหรียญหล่อเก่าโบราณ ไม่ทราบที่นะพี่แต่เหมือนจะเป็นหลวงพ่อโสธรนะถ้าน้องจำไม่ผิด <laughs> ถ้าผิดพลาดยังไงก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะคะพี่ FC จ๋านะคะน้องขออนุญาตขอในราคาเอา400บาทละกัน นะคะขออนุญาตเปิดในราคา400บาทเหรียญหล่อหลวงพ่อโสธรเป็นรายการที่27ค่ะ นะคะ27ไปกันต่อ28ค่ะพี่จ๋า นะคะ28จะเป็นเหรียญใต้ร่มเย็นค่ะออกเหนือปากก้าเลยพี่ๆเป็นเลี่ยมตลับเงินด้วยนะคะแต่ว่าเป็นเงินผสม นะคะท่านมีชื่อว่าหลวงพ่อทวด นะคะเหยียบน้ำทะเลจืดค่ะพี่ๆ โอ้ยเหรียญคมชัดสวยวัดช้างให้วัดช้างให้ นะคะเป็นเหรียญวัดช้างให้เหรียญใต้ร่มเย็นค่ะพี่ๆอักขระตัวหนังสือคมชัดเลี่ยมตลับเงินผสม หลังอาจารย์ทิมด้วยค่ะพี่สวยมากออกเนื้อปากก้านนะ ใต้ร่มเย็นไม่เคยได้มาเลยพี่ๆได้มาแบ่งปันพี่ๆ FC น้องขอในราคา400บาทค่ะ นะคะขอในราคา400บาทเป็นรายการที่28ค่ะ นะคะ28 29จัดพระสมเด็จเลี่ยมตลับทองจิวเวลรี่ให้สักหนึ่งรายการนะคะเป็นรายการที่29โอ้โหองค์นี้พี่จ๋า เก่าๆอ่ะเนื้อหามวลสารเก่าแต่หนูบอกเลยพิมพ์ลึกมากไม่แน่ใจฐานแซมหรือเปล่านะพี่ๆนะคะเปให้เลยในราคาแบ่งปันค่ะพี่ๆจ๋าพระสมเด็จองค์นี้เนื้อหามวลสารพิมพ์ลึกเก่ามากแต่น้องไม่ทราบพิมพ์นะพี่ๆจ๋าแต่ว่าถ้าเลี่ยมตลับทองจิวเวลรี่เก็บไว้เลยค่ะพี่ๆจ๋านะคะอาจจะแบบป้องกันการชำรุดเสียหายนะคะแต่สวยสวยองค์นี้ BFC ท่านไหนสนใจนะคะน้องขอในราคา400บาทขออนุญาตเปิดในราคา400บาทค่ะพี่ๆจ๋า สนใจสอบถามได้นะคะเป็นรายการที่29ค่ะ นะคะเป็นรายการที่29แล้วก็ไปกันต่อรายการที่30ค่ะพี่จ๋าท่านจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรนะคะวัดอัมพวันค่ะพี่นะคะท่านพระครูวิบูลย์ ธรรมสารวงเล็บเพชร เหรียญออกเนื้อเงินเลยพี่ๆอักขระตัวหนังสือ เหรียญคมชัดสวยมากด้านหลังก็จะมีคำว่าเกาะพะงัน พี่ๆ FC ท่านไหนสนใจนะคะน้องขออนุญาต แบ่งปันในราคา600บาทค่ะพี่ นะคะขออนุญาตแบ่งปันในราคา600บาทเป็นรายการที่30ค่ะ นะคะชอบถูกใจอย่าลืมทักทายโทรเข้ามาได้เลยนะคะช่องทางการติดต่อยังคงเหมือนเดิมค่ะพี่ๆเมตตาอุดหนุนน้องได้นะคะน้องยินดีให้บริการพี่ๆทุกๆท่านเลยนะคะสอบถามได้ค่ะพี่ดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะคะแต่ว่ายังไม่ถูกใจเราไม่ว่ากันค่ะพี่นะคะไม่ว่ากันเลยนะคะพี่ๆจ๋าแล้วก็ไปกันต่อสัก31รายการนะคะรายการสุดท้ายขออนุญาตเป็นมีดหมอหลวงพ่อกวยนะคะเป็นมีดหมอพกพาได้ค่ะพี่5นิ้วเก่าๆสวยๆเลยนะคะอันนี้หนูแบ่งปันให้เลยค่ะพี่ไปให้เลยสำหรับคนที่ชอบสายเครื่องรางนะคะขนาด5นิ้วพกพาได้แล้วก็ด้ามฝักมีรอยจานนะคะน้องขอ เอา350บาทพอพี่นะคะขอ350บาทค่ะพี่จ๋านะคะสวยพกพาได้ค่ะพี่เชือกเก่าๆราคานี้หายากนะราคาแบ่งปันสำหรับพี่ๆ FC ช่องนี้เลยนะคะพี่ๆจ๋านะคะเมตตาอุดหนุนกันได้นะคะพี่ๆฝากติดตามนะคะกับช่องปรินาพระบ้านพระเหมาแบ่งปันพระเครื่องนะคะพระบ้านๆในราคาถูกๆนะคะน้องมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะพี่ยินดีให้บริการนะคะกับ2ช่องทางในการติดต่อนะคะพี่จ๋าเมตตาอุดหนุนน้องได้นะคะสำหรับ EP นี้สวัสดีค่ะ